สวัสดีครับ ก่อนไปชมคลิปฝากกดใจเม้นแชร์บันทึกเป็นรายการโปรดด้วยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับพี่โจ้นะครับ เป็นเพื่อนใน TikTok นะครับ และก็เอารถเข้ามาทำการติดฟิล์มอ่า V-GARD Super Nano Ceramic นะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มที่อยู่ในโปรโมชั่น แล้วเราก็ลงใน YouTube ลงใน TikTok นะครับ ที่เขาก็สนใจก็เข้ามาติดและยังจองอีกหลายคันเลยนะครับ นี่คือบานหน้า อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประตูคู่หน้า หกสิบ ประตูคู่หลัง แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่รีวิวฟิล์มกันนะครับ และนี่นะครับคือบานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนนี้นะครับประตูคู่หน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์คู่หลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็กระจกบานท้ายสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อที่จะให้ ขับรถตอนคืนแล้วก็มองข้างหลังเห็นนะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา สบายตานะครับ นี่คือฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่โจ้นะครับที่เป็นเพื่อนใน TikTok แล้วก็เดินทางเข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD นะครับ แล้วก็ยังจองอีกหลายคันเลยนะครับ อันนี้นะครับกับบานหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อที่จะให้รถไม่มืดมากแล้วขับรถตอนกลางคืนนะครับ ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แล้วก็ยังมองเห็นรถด้านหลังได้นะครับนี่นะฮะ ส่วนรอบคันนี้ก็เช่นกันนะครับนี่นะฮะ บานหน้า ห้าสิบ ประตูคู่หน้า หกสิบ คู่หลัง แปดสิบ นะครับบานท้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาตัดแสงสีฟ้าที่เป็นรถสันดาปอย่างนี้นะครับทำให้รถประหยัดพลังงานนะครับแอร์ไม่ตัดบ่อยนะครับยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ และนี่นะครับคือบานในของฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic บานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่นะครับส่วนคู่หน้านะครับภายในนะครับบานหน้าคู่หน้าประตูคู่หน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์คู่หลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ด้านหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อที่ให้ทำการขับรถมองรถข้างหลังเห็นนะครับในที่มืดๆนะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับใต้นะครับนี่นะฮะสำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์แล้วยิ่งเป็นหน้าหนาวนะครับแดดหน้าหนาวนี่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการติดฟิล์มนะครับนี่นะฮะเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับคืออีกหนึ่งฝั่งนะครับสำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนสัญญาณ Easy Pass สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณมือถือต่างๆก็ผ่านได้ฉลุยเลยนะครับนี่นะฮะ คู่หน้า หกสิบ นะครับนี่คือฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่นี่ประตูคู่หลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับท้ายสุดก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆเป็นฟิล์ม Super Nano Ceramic ของฟิล์ม V-GARD นี่นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเรายังมีโปรโมชั่นที่หลงเหลืออยู่นะครับร้านจะปิดนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบธันวานะครับเปิดอีกทีวันที่ สาม มกรานะครับสองห้าหกเจ็ดแล้วเรากลับมาเจอกันนะครับนี่คงเป็นคันสุดท้ายสำหรับปีนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันดีๆนะครับ และแล้วเมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะมาจอดตากแดดตรงนี้ครับ เข้าไปทำการล้างรถที่คาแคร์ A plus นะครับ แล้วก็มาจอดตากแดดตรงนี้ให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการ ดูเก็บฟิล์มให้กับท่านลูกค้านะครับ เมื่อเราติดฟิล์มทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องมา จอดตากแดดเพื่อเดินเก็บฟิล์มก่อนที่จะส่งมอบให้กับท่านลูกค้านะครับอย่าลืมนะครับหลังดูคลิปจบนะครับฝากกดใจเม้นแชร์บันทึกเป็นรายการโปรดนะครับ เพื่อที่จะย้อนกลับมาดูใหม่ว่าเฮ้ยฉันอยากติดฟิล์มฉันจะไปร้านไหนดีนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach.